ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ fidela tv thailand วันค่ะ และกลับมาเจอกับหญิงเหมือนเดิม และพี่ขุน nakamichi ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไหนคะวันนี้ product มีอะไรบ้างคะ
วันนี้ผมจะมาแนะนำ dsp นะครับ
ค่ะ
รุ่นรหัส ดี ที เอส ห้าห้าศูนย์ ที นะครับ ตัวนี้เป็น
ค่ะ
แอมบวกกับ dsp นะครับ dsp รองรับถึง สิบสอง Channel แล้วก็มีแอมในตัวเนี่ยรองรับอีก
อืม
สิบ Channel นะครับ
ค่ะ
สามารถตัวเดียวจบได้เลยทั้ง dsp ทั้ง Power Amp นะครับ
ค่ะ
ตัวเนี้ย line line in เนี่ยจะรองรับ สาม แบบนะครับ มี หนึ่ง สัญญาณ High สอง สัญญาณ Low แล้วก็ สาม สัญญาณ Optic นะครับ แล้วสามารถต่อตัวจอจอ
อืม
control ได้ด้วย
อ่า
สามารถ control ข้างนอกได้ ตอบสนองนักเล่นเครื่องเสียงที่ชอบลำโพงเยอะๆ
ค่ะ อืม
แล้วปรับปรับแต่งเองได้นะครับ โดยผ่านมือถือมีแอป
ค่ะ
control ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถจูนใน พี ซี ก็ได้นะครับตัวเดียวจบ
ค่ะ อืมสำหรับใครที่แบบว่าชื่นชอบฟังเพลงตึบๆอย่างนี้ก็ต้องเครื่องนี้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ขุนมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามข่าวสารดีๆ
ครับ
แบบนี้นะคะ อย่าลืมติดตาม fidela tv thailand ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ